เอาละครับ มาเริ่มกันเลยที่บทที่ 13 คือฉากเปิดเนี่ย เออร์เวนเพิ่งจะดูดซับ essence เข้าไปพอดีเลย ที่บิยอนผลักเธอไปโดน
ใช่ค่ะ แสงสว่างวาบขึ้นมาเลย แล้วไอ้ก้อนพลังงานนั่นก็หมุนหมุนๆแล้วก็ฟุบหายเข้าไปในหน้าผากเออร์เวน
ครับ แล้วยังไม่ทันทำอะไรต่อเลยนะ ก็มีคนโผล่มา 4 คน
ค่ะ
โผล่มาแบบพรวดพราดเลย ห่างไปนิดเดียว 10 เมตรได้มั้ง มาถึงก็พูดเลยบอกว่า essence นั่นน่ะของพวกเขา
อืม อ้างสิทธิ์เลย แต่บิยอนนี่คือแบบไม่ยอม
ไม่ยอม ถามกลับเลยทำไมต้องเชื่อ แล้วก็ท้าเลยอยากได้ก็เข้ามาเอาดิ
ค่ะ ทั้งๆที่คนน้อยกว่านะ แต่แบบทำท่าดุดันมากแล้วก็นับถอยหลังเลย 3 2
กดดันสุดๆ พอแค่สองปุ๊บ ยังไม่ทันหนึ่งเลย ไอ้คนผมแดงที่ดูเป็นหัวหน้า
อืม คนนั้นแหละค่ะ ก็บอกให้พวกตัวเองถอยไปก่อน
บิยอนมองตามแล้วก็คงคิดในใจว่า พวกนี้ไม่เท่าไหร่ อาจจะรวมกลุ่มกันเฉพาะหน้างาน
ค่ะ พอพวกนั้นไปบิยอนกับเออร์เวนก็ไม่ล้อแล้ว รีบไปทาง portal เลย
ครับบิยอนเดาว่าทางเดียวกันแน่ ๆ คือต้องกลับเมืองวันที่ 7 เหมือนกัน พวกบิยอนต้องเจอก่อน บิยอนรู้เลยว่ามีอะไรแปลก ๆ ก็เลยรีบหักเลี้ยวเปลี่ยนทาง
จังหวะนั้นเลยค่ะ พริบตาที่หันเลยมีลูกธนูพุ่งมาจากทางที่เพิ่งจะหันไปเมื่อกี้
โห ไวมาก บิยอนคว้าคอเออร์เวนหลบทันเลย แบบเฉียดไปนิดเดียว แล้วก็ยกโล่กัน
ค่ะ เสียงดังแคล้งเลย ลูกธนูแรงมาก เป็นธนูหน้าไม้ด้วย
รู้เลยว่าเป็นกับดัก บิยอนก็เลยบอกเออร์เวน ลองใช้พลังที่ได้มาหน่อยสิ
คือเอเวนก็ยังงงๆนะคะ แบบว่าใช้ไม่เป็น แต่พลังมันทำงานเอง
อ๋อ เป็น skill Thief Step สินะ ที่ทำให้ล่องหนได้
ใช่ค่ะ ร่างกายเริ่มแบบเลือนๆตอนขยับ แล้วพอหยุดนิ่งก็จะโปร่งแสงขึ้นมา
บิยอนเห็นท่าดีก็เลยยื่นเต้ให้เออร์เวน สั่งให้ใช้พลังนี้ซ่อนตัวไว้
ค่ะ แล้วก็กำชับว่าพอเขาให้สัญญาณเมื่อไหร่ ให้ยิงหน้าไม้ใส่ไอ้มือหน้าไม้ของศัตรูก่อนเลย แล้วห้ามออกมาเด็ดขาด
สั่งเสร็จก็แยกตัวออกไปเลยครับ เดินห่างออกไปสัก 30 เมตร ล่อพวกกอบลิน
อืมกอบลินที่พวกนั้นใช้เป็นเหยื่อล่อ ก็ตามบิยอนไปจริง
ครับ บิยอนก็จะล่อให้พวกนักสำรวจเผยตัวออกมาด้วย สู้กับกอบลินไปพลาง
ๆ โห ทีนี้ก็สู้กันนัวเลยค่ะ กอบลินเป็น10มีทั้งดาบทั้งธนู แล้วยังต้องคอยระวังไอ้ลูกดอกหน้าไม้ที่ซุ่มยิงมาอีกทาง
ๆ สู้สองทางเลย บิยอนเริ่มได้แผลที่แขน ที่ขา สีข้าง แผลเล็กแผลน้อยเต็มไปหมด แล้วก็รู้สึกเหมือนโดนพิษด้วย
ค่ะ แล้วจังหวะพลาดสำคัญก็คือ ตอนที่หันโล่ไปกันลูกดอกหน้าไม้
เปิดช่องเลย
ใช่ค่ะ เปิดช่องให้ธนูอาบยาพิษของกอบลิน ยิงเข้าข้อศอกซ้ายเต็ม
อุ้ย เจ็บจี๊ดเลย แขนซ้ายนี่เริ่มชา เริ่มขยับไม่ค่อยได้แล้ว เพราะพิษมันแรง
ๆ ค่ะ สถานการณ์ตอนนั้นคือบีบมาก ต้องทิ้งค้อนในมือขวาเลย
และเปลี่ยนมาถือโล่ด้วยมือขวาแทน แขนซ้ายแทบใช้ไม่ได้
ก็ใช้โล่นั่นแหละค่ะ ฟาดฟาดพวกกอบลินที่เหลืออีก 3 ตัวจนหมด
พอเคลียร์กอบลินหมด บิยอนก็เจ็บหนักพอตัวเลยนะครับ ก็ตะโกนท้าพวกที่ซุ่มอยู่เลย
ในที่สุดก็ออกมาค่ะ 3 คน กลุ่มเดิมเลย ไอหัวแรง คนใช้ดาบคาตานะ แล้วก็คนตัวสูงใช้ดาบโล
แต่พลและหน้าไม้ยังซ่อนอยู่นะ
ใช่ค่ะ ยังซ่อนอยู่แล้วหัวหน้าผมแดงก็บอกเลย เป้าหมายคือจะจับกลุ่มบิยอน
จับกุมไม่ใช่ฆ่าต้องการข้อมูลหินเวทมนต์ของสวมใส่ แล้วก็ตัวเออร์เวนด้วย
พอได้ยินว่าจับกลุ่มบิยอนก็เข้าใจแผนศัตรูทันที เขาก็ค่อยๆนะคะ ฝืนยกแขนซ้ายที่เจ็บๆ ชาๆ นั่นแหละ ขึ้นเหนือหัว
ยกขึ้นช้าๆ แล้วก็
ชูนิ้วกลางขึ้นมาเลย
เป็นสัญญาณลับที่ตกลงกับเออร์เวนไว้ค่ะ
ทันทีที่สัญญาณออกไปเสียงลูกธนูหน้าไม้ก็ดัง ฟิวแหวกอากาศขึ้นมาทันที
ค่ะ แล้วก็จบบทนี้ก็ตัดจบตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
คิดไว้แบบนี้เลยครับ